ตัวนี้ก็โลนึงอยู่แต่มันมีกลาง แต่ตัวนั้นโลนึงบ่มีกลางตัวนั้น
โลนึงน่ะมีแต่หมา
เออมีแต่หมากลวด อ่าอ่าอ่าฉันบ่มั่นใจอย่างน้อยสิก็ว่ากลม
ผมก็มั่นใจว่า
<coughs> บ่มั่นใจ
ตาชิ่งนี่ตาชิ่งนี่
ชื่อมาวานนี่ดูได้นี่ยังไม่ได้ปั๊บไม่ได้แตกมาเลยนี่
ป้าเป๊ะเลยพี่น้องเลย
โอ้ผมมาแต่ห้านพุ่นบ่แม่นว่าย่องเด้อนี่เด้อ งามได้งามได้เดี๋ยวเอาเลยบัดนี้มา มื้อนั้นเราเสีย มื้อนั้นสุกบ่ทัน
ติดยังตั้งคนมอกไว้อยู่
มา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  เอาหูดอกว่าเจ้ายังไม่ได้กินข้าวเช้านะมาแล้วนะลุง <laughs> หาจวดเอาแล้วนะพี่น้องเนาะ ฮะมาเด้อพี่น้องเนาะอุดหนุนซอยแน่อุดหนุนซอยแน่ อ่ามื้อนี้ทอดขาไก่เฮาคือวางวางเวงเวได้ขาย สองสามสุด อืมนะเรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้องเพราะทยอยมาเนาะโดยสบายดีพอหางหกโมง หางหกโมงเช้า มะพร้าวหาวหมากหน่วยเช้าห้าพัน อ่ากล้วยหมดแล้วกล้วยหมดแล้วนอนยังแต่มะพร้าว อ่าซาลาเปาขาไก่พัก เอาไว้สลับอ่าซีนลาบอ่า ลาบซีนลาบไข่ โอ้โหแต่ว่าคนแต่ว่าคนนี่สู่วันพฤหัสบ่ได้เด้อพี่น้องเนาะ บ่แม่นสู่วันคานบ่ได้พี่น้อง มื้อวันคานนี่คนหลาย แต่ว่ามื้อวันพฤหัสคนบ่ค่อยหลายปานใดเพราะว่า วันคานพุธพฤหัสมันบ่ามื้อเดียวเนาะพี่น้องเนาะ อ่าบางคนก็ไปขายจิโลบ่ทันได้ว่าซั่นยังบ่มีเงินมาซื้อว่าซั่นโอ้ย หาปูหาปลาบ่ทันได้ลูกหลานเอ้ยว่าซั่น อ่าถ้าว่ามื้อวันคานเนี่ย คน ซื้อก็หลายพี่น้องเอ้ย ได้ยินแว่วๆว่ามื้ออื่นนี่ มีตลาด มีตลาดอ่านัด รอบเช้าบ้านโคกน้อยนํพี่น้องเนาะ จะเข้าไปเบิ่งก่อนแม่นาลีบ่เรือจังใดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าจังใดก็ อ่าขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าอยู่ทางของเราฝั่งไทยนะต่างประเทศนํเนาะ บนทาง บ่จิตเพิ่นก็ใส่อยู่ไว้ไว้ทางนั้นก็ได้ เนาะ โอ้ นับเงินกระจุกโอ้ยขายทันอยู่บ่เนาะบัดนี้พุ่นเอ้ยพุ่น อืม เรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้องเนาะขายไปเรื่อยๆ อืม มาเด้อมาเด้อผู้ใดเนาะผู้ใดจับกล้องโดยสบายดี ผู้ใดจับกล้องเลื่อนผ่านแล้วผู้ใด สาวห้าพันกีบสาวห้าพันกีบ หมากลำไยสิบพันกีบ ซีมได้ซีมได้ เต็มโลตัวนั้นนะ แบบ ตัวนี้ก็โลนึงอยู่แต่มันมีกลางแต่ตัวนั้นโลนึงมันมีกลางตัวนั้น
โลนึงน่ะมีแต่หมา
เออมีแต่หมากลวด อ่าอ่าอ่าฉันบ่มั่นใจอย่างน้อยสิก็ว่ากลม
พวกพ่อมันมั่นใจพวกพ่อมันมั่นใจว่า
<coughs> บ่มั่นใจ
ตาชิ่งนี่ตาชิ่งนี่
ชื่อมาวานนี่ดูได้นี่ยังไม่ได้ปั๊บไม่ได้แตกมาเลยนี่
อ่าเป๊ะเลยพี่น้องเลย
โอ้ผมมาแต่ห้านพุ่น ชื่อวาดเลย
ใหม่ๆสดๆฮอด
<laughs> เนาะเอาเอาโอเคขอบใจขอบใจค่ะตั้งไว้นี่ก่อนบ่ เออไปรอก่อนจ้ะ โอ้หลักซีมก่อนบ่เนาะเพิ่นชื่อแล้วบัดนี้
หลักซีมบ่
เอาชื่อแล้วหลักซีมแต่
มันขาดสิ
สิบพันกีบอ่าขอบใจขอบใจ อ่า เออได้ขายดีอยู่ อืมได้ขายดีอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆ ผักขี้แงโอ้ยแกงใส่ดอกไม้หอมไม่ห่วย
เอาหอมป้อม
อ๋อ หอมหมดแล้ว เอาตัวนี้ไปใส่ลาบนี่ป้าทุเนาะ ก็คิดว่าจังใดแหละอืม จากนั้น กล้วยกล้วยได้ขายดีขนาดเนาะ ว่ามัน
กล้วยมีแต่สิบเอ็ดสิบสองวี
อืมไม่เป็นยังเบิดแล้วก็เอาไม้ไปเลย อยู่เพื่อนเบิดแล้วบ่ หมากลำไยก็มีคนสั่งพร้อมได้พี่น้องเนาะ อืม คือทอดขาไก่นี่ ก็พอได้ขายไปเรื่อยๆอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่ากำไรมินๆพี่น้อง ถ้าไปไล่ค่าแป้งออกแน่ค่าน้ำมันออกแน่สินะ อ่าเพราะว่าน้ำมันก็ทอดได้แต่สองเทื่อพี่น้องเนาะอ่าเทื่อที่สามมันก็ ทอดบ่อยากได้แล้วมันอยากสาบอยากหยัง หมักไหม้ก็พอหมักไหม้พี่น้องเลย อ่าโถ่ เออโธ่เนาะสาวน้อย
ยังขายไอ้พามาหาสี่พามาน่ะ
<laughs> ราคาเจ็ดพัน เพื่อเราผู้ขาย <laughs> สาวน้อย ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ ปลูกเองใช่ไหมจักนายถุดินเพิ่นนี่คักกะลีเนาะ เออปลูกเอง
เห็น
ไปชื่อซอยเพิ่นเพิ่นบ่ได้ต้มพี่น้องเนาะ
มึงสั่งสามตัวพันบอก
นี่คือป้าไว้ให้มันเย็นเนาะพี่น้อง ป้าไว้ให้มันเย็นแล้วก็สิ อ่าหัวใส่กระบังอันนี้คือทอดบ่ได้แล้วบาดนี้พี่น้องเพราะว่ารอบสองนี่แหละเนาะบ่ตามาทอด ป้ามันเย็นจังสิหัวใส่กระบังไว้
แม่นเขานั่นเงินเขาไม่ตู้เวทเอาฝากไปให้เขาขาย
อืม
วานชื่อนี่กัน สามตัวพัน มันก็มีอยู่ไปยัง
ส่วนลอยแล้วก็ ซื้อมังกล้วย เพราะว่าใกล้ฮอดมื้อบุญห่อข้าวพี่น้องเนาะ มื้อวันเสาร์ก็บุญห่อข้าว นานนานนาน ผ่านบ่ได้เด้อ เออผ่านบ่ได้ผ่านบ่ได้ มื้อนี้ขาไก่สี่โลมื้อนี้ เบิดบ่เนาะบ่เบิดก็ทอดมื้ออื่นอีกพี่น้องเนาะมื้ออื่นตอนตลาดนัด โคกปะวาย เก็บหาเก็บชิปพี่น้องเอ้ยกำไรก็ พอได้อ่า คือปลาแดกแป้งนัว ลังทยอยมาพี่น้องเนาะ
เอานั่งกันนะ ใส่ได้ บ่หันบ่กินนี่น้ำหันน่ะบ่เอาเลย ถ้าดีนะบ่เอาได้กินนี่ได้
เออเพิ่นอยากมาอุดหนุนห้านอ้ายเด้
เนาะห่างหันเอาได้กินนี่เอาบ่นั่งก็บ่นั่งก็บ่
อืม ถ่ายคลิปจื้อไว้ก่อนเฮา อืม มาได้บ่สลีเบิดได้
เอา
เอาแล้วบ่ซาลาเปาจ้ะน่ะ เออเดี๋ยวนี้เบิดได้น่ะ อืม คนพวมาเนาะ ทอดอีกบ่วะ ทอดอีกบ่ เอาคือ หกโมง โดยโดย แน่แน่ดีนะ
ประมาณโลหนึ่งเนาะ
ขึ้นกว่าเก่าเด้เดี๋ยวนี้ได้ เออบ่แม่นบ่แม่นว่าย่องเด้อดิเด้อ งามเด้งามเด้เดี๋ยวเอาเลยมาดีมา มื้อนั้นเราเสีย มื้อนั้นสุกบ่ทัน
เป็นไงเนาะ เสียใจเดียววะ
นี่ได้ใส่หมูสับนี่
ใจเดียวเฮ้ยบ่หลายใจเลยมัน บ่หลายใจเนาะไม่สังคน จ้ามันยังบ่มีเลือก
เพิ่นอยู่ใกล้ผัวเด้ อ่าเพิ่นอยู่ใกล้ผัวเด้
เขาเหยียบไปเหยียบมาดู
อืม
ปลูกใหม่ๆน้ำเพื่อนไก่นี่นะเออจังหวะ ที่เพิ่นไปตัดหญ้าตัดหญ้าเราเหยียบ ใส่เนี่ย อ่าคือที่ได้เนาะเอาช่องคุณชื่อแล้ว เอาอันของไรขอบใจ อ๋อ
ผักขะแยะผักขะแยะ
มีกำลังใจในการไป
เจ็บบ่เอ้ย เจ็บบ่
ตอนแรก
เอารถเห็นในคลิปนะโอ้ย
อย่างมันเจ็บวัด
แบบ
ย่านนะแต่ก็อยากงามแบบว่า เจ็บทุกอย่างแต่ว่าอยาก
เจ็บทุกอย่าง อย่าเนาะเจ็บหน่อยนึงแต่งามและยาวๆ อ่าขอบใจขอบใจ
เติมความสวยมาเลยพี่น้องเลยถึงงามขึ้นเลย
ซาลาเปาซาลาเปา อืม น้องเราเอาสิบน้องเราเอาสิบพัน
ฟังบ่ขายพี่น้องนะคุณแม่ค้าก็จะซึมๆนะ
อืม มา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 แห่เฮ็ดเฮ็ดอุ้มลูกหนีแล้วฮะ <laughs>
หาดักเอ้ยเฮาเลย
เออ ไปเกี่ยวแน่มันหก มันเป็นพี่อ่ะนะพี่อภัย
ชื่อน้ำมันสีแต่
ก็เข้าอ่ะ เลอแดงจึงอยู่ให้กูพานนะวะ ของเจ้าก็เป็นบ่ โอ้ยเนาะ เป็นยังไงเนาะ ได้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  ขาไก่เอาจักโลมันนี่ซ้ำเก่าบ่ ดีโล ซาลาเปาตู้ซาลาเปา ฮะ ไผเออ โอ้ยแล้วแล้วนี่ เอาไว้ใครบาทเองนี่แหละ
ปิดเอาเจ้าก็บ่มี จะเอาอยู่
ทอดอีกหรือบ่ นี่สิกินเอง ใจเย็นๆเนาะ ว่า ว่าผู้เคยไปหอกไปงานยังบ่ทันมาได้ก่อนนี่ยังจื้ออยู่ โอ้โห <coughs> กำลังมาก็มีพี่น้องเนาะ โอ้ยใส่ลาบเท้านี่คักคืบช่างนี่ <laughs> หมากลำไยแซ่บๆหมากพร้าวซื้อแล้วนะหมากพร้าวนี่ อืมเช้าหาพันกีบ ว่าแล้วเพิ่นมีต้นเองแล้วบัดนี้เนาะ <laughs> ฮะ เด้อคนยังแน่นอยู่ได้ก่อนนี่พ่อ มาพี่น้องเนาะทอดอีกก่อน ฮะโอ้ทอดขาไก่ กลับออกมาเด้อกลับออกมาเด้อ ซาลาเปายังอยู่เด้ออยู่พื้นเด้อ อ๋ออันบอกเขาเจ้าเฮ็ดให้ เออ ยันแต่ แม่ตู้เราซื้อพ่อพันแหล้ว แล้วเมื่อละบ่ แม่ตู้พ่อพันเราซื้อจะก้อนก็ แม่แม่ตู้พ่อพันเราซื้อจะก้อน
จักแล้วผู้ใดล่ะ เราเห็นหยังล่ะ
ยันใส่ของเรา ยังแข็งว่ะ ประมาณเตายังห้อนบ่ครับ แต่ซาลาเปาเพิ่นเฮ็ดสุกทุกก้อนแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่า แต่ว่า ถ้ามันบ่นี่นะมันบ่นิ่ม สุกเรียบร้อยสุกเรียบร้อยทอดขาไก่ก็สุกเรียบร้อย <laughs> ผักบัวผักซี่ผักหอม ทอดขาไก่พวกละ
เอาตัวใดเนาะ
ห้าพันกีบสิบพันกีบเริ่มต้นห้าพันกีบ
หาแม่กันแล้ววะ
หาแม่
แม่เรายังมาบ่ฮอดหรอก
อืม เหี่ยวเหยเมื่อยค่ะ
จักแล้วเห็นได้อีกอ่ะ
เอาไว้ได้
ได้ยัง
จระปาก็ขาก็ขาไก่พวกมัน เห็ดน้ำบุทัน เอาไก่ไปบ่ ไก่รักไปบ่ฮะ ฮะ นะย่างเข้ามาพวกกลูกุกขว งานมาขายมาเวิร์ดอยู่เนาะเลยโจ้
ว่าสิบ่ได้ขายก็เลยบ่ได้ทอดต่อ
อืม
อ่ะสิลองเบิ่งเนาะสุดหน้าบ่บ่ก็สิทอดไว้จะมันเบิดนี่เอา
รอบละสี่โล อืม
ทางนั้นก็เกลี้ยงค่ะเป็นไง เรียนเพิ่นตอนนั้นเพิ่นได้ดู แอปเปิ้ลเด้อโลโลสี่สิบหมากงามๆเด้อ
หมากไม้ก็หลายพี่น้องรอบเนาะ มาเค้งมาหยัง ขาย
จบอยู่บ่นาคุณจูบไปแล้ว ก็ได้เห็นเตาบ่ อยู่ไปแต่
ของเจ้ามาให้ได้สมัครข้าวนะ เออฮะแต่เพราะบานเดียวกันเบิดนั่นแหล้วแต่ละห้านเนาะ
บ่ได้ชื่อเด้ แม่
มะพร้าวมะพร้าว มะพร้าวเด้อมะพร้าวเด้อ
ได้แม่เพิ่นกะ มันจะไล่ยังนะ อยากไล่
เออ
ไก่บ่ไก่บ่
เออ
เออมันขาไก่ ขาเท่าไรอะนะ เอ้ย เอาสิบพัน
เอาขาหนึ่งบ่เอาสิบพันสิบพัน
ตามนำ
ซาลาเปาก้อนห้าพันกีบว่าเด้อเด้อก้อนห้าพันกีบ อ่า <laughs> ขอบใจ
น้องคนนะเธอเลยมาดึงมือเธอเลยมาเกาะแขนนะ
เดี๋ยวพอพอก็แม่บอนี่เนาะอันนี้แหละแต่อย่างน้อยอยากกิน พ่อกับแม่บ่อยู่เว้ย เอาซะพี่น้องเนาะตอนนี้คนก็เริ่มหน่อยเริ่มบางแล้ว มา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 เมื่อกิน <coughs> สิเบิดได้กรอบเนี่ย ข้าวยังสองหน่วยเนี่ย แต่ตัวนี้นี่โอ้ยพี่น้องเนาะ อืม มาเมื่อใดก็บ่ค่อยได้ขายพี่น้องพวกบงเนี่ย
มื้อนี้บ่ได้พอหมัดเลย
ผักบัวผักหอมนี่พอได้พี่น้องเนาะผักบัวผักหอมแล้วก็หมอนี่นี่ได้ขายอยู่บ่นี่ ได้ขายแล้วเดียว พอดีแล้วพี่น้องเก็บไว้เองเพราะที่ใดเขาก็ชื่อหมูอยู่พี่นะ นี่ก็เขา
มื้ออื่นยังมีตลาดนัดอยู่เด้
เออ
พอได้ลงต่อเนาะ ว่าก็ยังสิได้ขายอีกก็โอ้ในพี่น้องมื้อนี้นะคือเอ้าแต่เช้าค่ะบอก
มาได้สามสามเทื่อแล้ว
สามงานเลยดิ
อืมสาม
อันบ้านน้อยนั่น
มื้ออื่นก็มีได้ได้ยินเขาเจ้าว่า
ตัวแรงบ่
ตอนเช้ามื้ออื่นน่ะ
เช้าบ่
แต่ก็จำวิทย์มื้อบุญหอกเข้าแหละตอนแรกวันเสาร์
เออมื้อตอนเช้าเนาะ
แม่น
เอาเห็นลงเพชรเอาบ้านน้อยมีตลาดนัดนั่นเนาะ มีแต่วันเสาร์อย่างเดียวบ่
ว้ายเห็นว่าเบิดก่อนแล้วกันเนาะโอ้โทษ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  ทัก ฮะ สิ้นหมูเอาสิ้นสิ้นหมูนะช่วงนี้เอาเมื่อนอนเว้นก่อนเด้อ เอาเมื่อนอนเว้นไว้ก่อน เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิลบงัวอะไรหน่อยหั่น อ่าเพิ่นสิลบงัวแล้วหั่น เอาพี่น้องเนาะจังใดก็สิได้จบคลิปก่อนบัดนี้เวลานาทีก็ยาวพอสมควรเลย ยังหมดลายไปในซาลาเปาก็เบิ่งยัง อ่าเนาะนี่เท่านี้แหละ กำไรในท้องล้วนบัดนี้ อ่า ไปเนาะสิซ้ำให้นี่เนาะเบิ่งเบิ่งหาคนซ้ำให้ก่อน อือ
ไปเลยฮะเฮ้ยพอแล้วพี่พี่พอเอาเลย
<laughs> ยังบ่อิ่มบ่เนี่ย
พุ่มปากเลย
เอออ่าอ่าอ่าโอเคสามี เออสบายดี พี่น้องเนาะขอบมุกขอบใจละลายที่เขามาเบิ่งมาส้มแล้วก็อุดหนุน หาทางสามีเบาตาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งนำรวยเงินทองบดสุขุสุคนขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย